เอาเอาไหม
โอ้เอาหม้อ
ไอ้มันตกแล้วลูกนึง
<laughs> เอานี้ใส่ด้วยนี่
มันตกแล้วลูกนึงตก ไม่ใช่ข้างในในรถอะ
นี่ข้างนี้นี่ข้างรถนี่ แม่มองยังเห็นเลย
แม่นมะม่วงวิธีใหม่นะคะ ขึ้น หลังคารถ เอามะม่วงที่อยู่บนสายไฟ เอามาให้มาวินกิน กับตั้นกิน
เออ ไม่ช้ำ แต่ว่ามัน
มาวินชอบผลไม้
แต่มันเหี่ยวแล้วนะ กินแอปเปิลโชว์เลย กินแอปโพโพ แอปโพโพใคร ใครชอบ
แม่หนูปิดประตู
ระวังหนูน่ะ นะ รับเอาอันมะม่วงนะลูก
ระวังเด้อ ระวังถือสายไฟเด้อ
เออเล็กได
อย่าเกาะใส่สายไฟแม้
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเอาปิดประตูก่อนเดี๋ยวมดมา
บ่ถึง โอ้โอ้โอ้